สนับสนุนโดย บริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ด้วยอาร์เมอร์เอทเพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะฮะนี่อยู่ตรงหน้าเรานะผลิตภัณฑ์สำหรับฆ่าเชื้อนะฮะสินค้าขายดี Armor 8 by Kenzen นะฮะขายดีจริงๆขายดีมากๆนะฮะ
อืม
ขายดีแบบไม่ต้องบอกต่อกันแล้วนะฮะสินค้าจัดส่งไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะแอลกอฮอล์ที่เขาใช้เช็ดค่านู่นค่านี่เช็ดได้ค่ะแต่ออกฤทธิ์แค่15
ค่ะ
นาที
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะแม่
ก็มาเหมือนเดิมฮะมาเกาะเหมือนเดิมมาติดเชื้อกันเหมือนเดิมนะตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บนะเยือนโลกเราเยอะแยะมากมายไม่ต้องพูดเยอะมันเจ็บคอแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ โอ้
Armor 8ฉีดครั้งเดียวกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้30 วันนะคุณผู้ชมนะฮะเนื้อของเขาเนี่ยเนื้อสเปรย์ของเขาเนี่ยไม่เหมือนกับแอลกอฮอล์ทั่วไปนะฮะไม่มีกลิ่นฉุนฉีดไปแล้วเนี่ยนอกจากจะฆ่าเชื้อแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญยังทำให้ บริเวณที่ฉีดเนี่ยมีอากาศที่สดชื่นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้เป็นสินค้าขายดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อในรายการนี้นะฮะฉีดมีขนาดพกพาเนี่ยนะฮะ2ขนาดนะฮะฉีดครั้งเดียวอยู่ได้30
อืม
วันแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมให้ทาง Armor 8ไปพ่นที่บ้านที่โรงงานหรือว่าที่บริเวณอาจจะเลี้ยงฟาร์มนู่นนี่นั่นนะ
อ๋อได้หมดเลย
ก็สามารถพ่นครั้งเดียวอยู่ได้1 ปีเต็มก่อนพ่นจะมีการวัดเชื้อสินค้าทุกตัวของ Armor 8นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะตัวพ่นนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียไม่ใช่ขี้ๆไม่ใช่ธรรมดาคุณผู้ชมนะวันนี้มาพร้อมแล้วกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ
โอ้โห
Armor 8ครับ
ค่ะสำหรับ Armor X ขนาดเล็ก 60 ml ราคาอยู่ที่ 599 บาท หรือถ้าเป็นขนาดใหญ่ 250 ml ราคาอยู่ที่ 1,800 บาท แต่สำหรับตอนนี้พิเศษสุดๆค่ะ ถ้าคุณซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท แถมฟรีทันทีหมอนฟ้าน่ารัก หมดเขตวันนี้แล้วนะคะ 31 มีนาคม สนใจต้องรีบโทรกันเข้ามาแล้วค่ะที่เบอร์ 029313755 ย้ำอีกรอบค่ะ 029313755ค่ะ
นะฮะของดีคุณผู้ชมนะไม่ต้องเคลมเยอะนะ Armor 8นี่มาตั้งนานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะวันนี้เห็นแล้วนะว่าเชื้อโรคมันมีจริงเชื้อโรคทำให้เราตายเชื้อโรคทำให้คนไทยป่วยนะโควิด
อืม
-19 นะฮะ 029313755 ย้ำนะฮะ 029313755 Armor 8นะฮะฮัลโหลไปเลยนะฮะอ่ะ topic วันนี้อ่ะให้มาสคาร่าเลือกระหว่างเป็นเอดส์กับเป็นโควิด -19 มาสคาร่าคิดว่าอันไหนน่าจะเหมาะกับหนูคะ สองอย่าง
สองอย่างนี้ว่าอยากเป็นอะไร
แต่ถ้าเป็นเอดส์แล้วก็คงไม่อาจจะไม่เป็นโควิด -19 เพราะว่ากินยาต้านแล้ว
ค่ะแม่ ดูจากมาสคาร่าเป็นตัวอย่างอยู่ได้นานเลยนะคะอ๋อ
อยู่ได้นะโอ้
<laughs> ดีค่ะแม่อยู่ได้นาน
อยู่ได้นานนะฮะแต่มาสคาร่าไม่ได้เป็นเอดส์ธรรมดา
ค่ะ เอ็ดยังไงคะ
เอดส์ยศ
<laughs> แม่ก็คิดได้เนาะ
ก็แค่นี้ไม่ต้องไปแปลไม่ต้องไปผวนใครนะคะ
ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์นะฮะยันนะฮะย้ำนะย้ำชัดไม่มีค่าใช้จ่ายอารักขานะเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนนะฮะ หลังทรงย้ายไปพำนักที่สหรัฐอเมริกาฮะ
ค่ะเจ้าชายแฮร์รี่ดยุคแห่งซัสเซสนะคะ แล้วก็พระชายาเมแกนดัชเชสแห่งซัสเซสก็มีการเดินทางออกจากแคนาดามาที่สหรัฐ และทีนี้เนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่ารัฐบาลวอชิงตันไม่มีนโยบายรักษาความปลอดภัยให้กับทั้งสองคน ก็เลยออกมาประกาศผ่านทวิตเตอร์เลยนะคะ บอกว่าผมเนี่ยเป็นสหายที่ดี และมีความเลื่อมใสในสมเด็จพระราชินีนาถกับสหราชอาณาจักร ผมได้รับรายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนได้ออกจากสหราชอาณาจักร แล้วก็ประสงค์จะพำนักถาวรที่แคนาดา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองพระองค์เสด็จออกจากแคนาดามาที่สหรัฐอเมริกา ยังไงก็ตามสหรัฐจะไม่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการอารักขาให้กับทั้งสองพระองค์ ทั้งสองพระองค์จะต้องจ่ายกันเองค่ะ
นะฮะก็เป็นคำจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะก็เป็นบอกในว่าฉันสนิทกับทางควีน
แต่ไม
อลิซาเบธแต่ฉันก็ไม่ได้มาจะช่วยเจ้าชายนะฮะ
่ อ่า ค่ะ
เจ้าชายก็คงจะมีเงินเยอะละค่ะเขาไปได้ทั่วโลกไม่ต้องห่วงค่ะเจ้าชายแฮร์รี่นี่พี่เต๋อเห็นตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลยนะฮะตั้งแต่ยังไม่เกิด
ค่ะ อื ม
จนเกิดจนเป็นหนุ่ม
ค่ะ
จนมีภาพหลุดกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เวกัสที่มีปาปารัสซี่ถ่ายได้
ไม่ใช่คนนี้เนอะ
ไม่ใช่คนนี้นะฮะเป็นภาพกำลัง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จนทางนู้นเขาบอกว่าเป็นภาพของเจ้าชายจริงๆงดนำเสนอข่าว
ค่ะ <laughs> อืม ค่ะ
เห็นมาตั้งแต่ยังไม่เกิดจนโตจนเป็นเด็กวัยรุ่นจนเป็นเด็กน้อยเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วก็กลายเป็นหนุ่ม
ค่ะ
เนื้อหอมนะฮะ
อืม
จนไปรับใช้ชาติจนมีเมียนะฮะมีเมแกนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะขออภัยนะฮะก็นี่แหละฮะชีวิตของคนเรานะฮะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นเรื่องปกติฮะอ่ะตั๊กสิริพรตอบชาวเน็ตประเด็นดาราพิธีกรรับรีวิวนะของกินในสภาวะคนกำลังลำบากยากเข็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงนี้นะคะหลายคนก็กำลังเครียดกับไวรัสโควิด -19 อยู่บ้านก็เบื่อๆทีนี้เนี่ยทางพี่ตั๊กสิริพรเองก็ออกมาโพสต์คลิปเรียกเสียงฮานะคะเพื่อที่จะคลายเครียดให้กับหลายๆคน ทีนี้ก็มีทั้งคนบันเทิงชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เฮฮาสนุกสนาน แต่ว่ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเนี่ยเขาเข้ามาบอกว่าน่ารักดีค่ะดูแล้วก็คลายเครียด ไม่เหมือนกับดาราพิธีกรชื่อดัง ที่ลงแต่รับงานรีวิวของกินอลังการในสถานการณ์โควิด -19 ที่มีแต่คนกำลังลำบากแบบนี้ แต่พอเห็นโพสต์ของพี่ตั๊กแล้วคลายเครียดได้มากเลยยังไงก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ ซึ่งทีนี้เนี่ยพี่ตั๊กก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ด้วย บอกว่าอย่าไปว่าเขาเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องทำงาน หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวเขา เขาไม่ได้ไปทำใครเดือดร้อน ไม่ชอบก็อย่าไปดูจบค่ะ อยากดูอะไรคลายเครียดมาดู IG พี่นะจ๊ะ
นะฮะมากันต่อเลยนะคุณผู้ชมนะนางเอกสาวคนนี้เป็นก็เรียกว่าเจ้าสาวป้ายแดงเลยนะฮะเธอลงว่าเธอศรีริต้าโชว์ความแซ่บนะคุณผู้ชมนะฮะลงอ่างแต่งงานแล้วจะทำอะไรก็ได
อืม เรียก้ได้ว่าหลายคนอยากที่จะมีชีวิตเหมือนกับคุณสิริต้านะคะ เพราะว่าชีวิตของเธอเนี่ยเหมือนกับเจ้าหญิงในนิยายเลย หลังจากที่เข้าประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวสิริต้ากับคุณกรณ์ณรงค์เดชนะคะ เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ล่าสุดค่ะคุณริต้าก็ออกมาอัปเดตความหวานๆผ่านรูปภาพใน Instagram เป็นรูปที่กำลังแช่น้ำอยู่ในอ่างอากุซี่นะคะ
จากกุชชี่
จากุชี่สุดหรูในเรือนหอแล้วก็แคปชั่นบอกว่าฟองเยอะดีจังหอมกลิ่นกุหลาบมากๆด้วยค่ะอยู่บ้านก็ผ่อนคลายได้นะคะ
ฮะ นะฮะเขาเรียกว่าเจ้าสาวป้ายแดงนะแต่เจ้าบ่าวไม่ได้ป้ายแดงนะฮะเจ้าบ่าวเคยแต่งงานมีเมียมาแล้วนะฮะแล้วก็เลิกลากับภรรยานะฮะชีวิตก็ไปด้วยกันไม่รอดก็มาได้รักครั้งใหม่ก็ขอให้รักครั้งนี้ยืดยาวแล้วก็อยู่ได้ยาวนานที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับนางเอกสาวชื่อดังศรีริต้าเจนเซ่นนะฮะมากันต่อเลยสำหรับความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะแต่ว่าด้วยเหตุใดล่าสุดเบนซ์เลสซิ่งนะเปิดหมดเปลือกความรักกับแพทณปภานะฮะในรายการบุ๋มปนัดดาฮะ
ค่ะ อืม ค่ะเป็นรายการเคลียร์ให้จบนะคะซึ่งพี่บุ๋มเองเนี่ยก็เป็นพิธีกรก็ไปเปิดใจสัมภาษณ์คุณเบนซ์เรซซิ่งอดีตสามีคุณแพทณปภาถึงความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงทีนี้ก็ถามว่าเพราะอะไรถึงกลายเป็นว่าต่างคนต่างอยู่คุณเบนซ์ก็ตอบว่ามันเริ่มมาตั้งแต่ตัวคุณเบนซ์เองเนี่ยตอนที่เข้าไปอยู่ข้างในตอนที่คดียาเสพติดยังไม่คลี่คลายตอนนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เริ่มที่จะห่างกันความสัมพันธ์ก็เหมือนลดลงไปเรื่อยๆส่วนคุณแพทเองเนี่ยเขาก็สะดวกย้ายไปอยู่บ้านของเขาพอตอนที่คุณเบนออกมาได้คุณเบนเขาก็ต้องไปดูแลธุรกิจดูแลครอบครัวดูแลคุณแม่ของเขาเหมือนกับว่าค่อยๆห่างกันไปเองพอถามว่าถ้าคุณแพทเปิดตัวแฟนใหม่คุณเบนจะโอเคหรือเปล่าคุณเบนก็บอกว่าถ้าอะไรทำให้เขามีความสุขผมก็ยินดีด้วยยินดีที่เขาจะมีความสุขในจุดนี้ส่วนคู่ของเราก็ตกลงกันชัดเจนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีต่อกันถ้ามีเวลาก็ไปเที่ยวกันเป็นพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมครับ
นะในเมื่อความรักมันถึงทางตันก็ต้องแยกย้ายนะคิดว่าคงจะเปิดใจได้แค่ 10% นะฮะอีก 90% คงเปิดไม่หมดนะฮะ
หรอแม่
ใช่ค่ะเปิดได้แค่นี้แหละค่ะ
มากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้แล้วมันมีหลายเรื่องเข้ามานะในชีวิตของแต่ละคนบางเรื่องก็พูดออกอากาศได้บางเรื่องก็พูดออกอากาศไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆคุณผู้ชมอันนี้พูดออกอากาศได้อย่างแน่นอนนะฮะสำหรับอาร์เมอร์เอกสินค้าขายดี by เคนเซ่นนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ใครที่มีโรงงานมีบ้านมีคนป่วยมีเด็กมีอะไรสารพัดเลยนะฮะและต้องการความสะอาดปลอดเชื้อนะฮะตอนนี้ต้องยอมรับว่าโควิด -19 เนี่ยทำให้เราป่วยทำให้เราเสียชีวิตและทำให้หลายๆจังหวัดเนี่ยยอดผู้ป่วยเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
จริงค่ะ
นะฮะวันนี้ถ้าเกิดคุณยังใช้แอลกอฮอล์อยู่ไม่ผิดค่ะมันก็จะออกฤทธิ์ได้แค่15นาทีหลังจากนาทีที่16เนี่ยก็ตัวใครตัวมัน
ค่ะ
แต่อาร์เมอร์เอกฉีดครั้งหนึ่งพ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้30วันถ้าขวดข้างหน้าเราเนี่ยฉีดครั้งหนึ่งหรือพ่นครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้30วันแต่ถ้าให้อาร์เมอร์เอกเนี่ยบริษัทเคนเซ่นเนี่ยไปพ่นที่บ้านที่โรงงานนะฮะหรือว่าสนามกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะจะอยู่ได้1ปีเต็มเลยทีเดียวนะเพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้านำเข้ามาจากต่างประเทศตัวเขาเรียกว่าตัวน้ำยาเนี่ยนะฮะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะและตัวหัวพ่นหัวฉีดเนี่ยนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียนะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าอยากจะให้มันสะอาดเนี่ยก็โทรมาที่เบอร์อะไรฮะ
อืม โอ้ โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 029313755 นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยปกติขนาด 60 ml ขนาดเล็กอยู่ที่ราคา 599 บาท หรือถ้าเป็นขนาดใหญ่ 250 ml ราคา 1,800 บาท แต่วันนี้นะคะโปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้ว ถ้าคุณซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท แถมฟรีทันทีหมอนฟ้าน่ารักหมดเขตวันนี้แล้วรีบโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะ
นะฮะ 029313755 นะฮะสินค้า Armor X ตอนนี้เป็นสินค้าขายดีนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ Armor X by Kenzen พักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะศรรามเทพพิทักษ์พระเอกชื่อดังคุณผู้ชมนะฮะมีเรื่องของการไปแจ้งความศรรามไม่ได้โดนไปแจ้งนะฮะ
ค่ะแม่
ทนายอัจฉริยะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พาผู้เสียหายไปแจ้งความนักข่าวไปกันเป็นร้อยเลยนะฮะเกี่ยวกับกรณีของการซื้อขายหน้ากากอนามัยนะฮะศรรามก็แถลงข่าวขอโทษนะฮะอธิบายถึงเหตุและผลแต่ภรรยาศรีภรรเมียของศรรามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ติ๊กบิ๊กบาเธอก็ตามด่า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 ทุกคอมเมนต์เลยทีเดียวนะฮะจะเป็นอย่างไรต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โห ค่ะ